โอ้โห
อ่าเสียงเร้าใจนะครับ
เสียงมาแบบปั๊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 บอุ๊ยอันนี้มันได้รถบ้านแล้วมันได้รถสปอร์ตไปในตัวนะแล้ว
ถูกต้องในคันเดียว
แล้วที่สำคัญตอนที่มันเร่งถึง redline อ่ะ หน้าจอมันกระพริบ
ครับ มันมีเตือนใช่มันกระพริบเตือนใช่
แดงปิ๊บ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 เท่มากเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอให้ให้ดูได้ไหมฮะเนี่ย อุ้ย
อ่า
อุ้ย
นะครับ
อ่า เนี่ยมัน
เขาเตือนให้เราเปลี่ยนเกียร์
มันเปลี่ยนให้เราเปลี่ยนเกียร์แล้วมันทั้งเสียงที่ทั้ง
อ่า
shift ขึ้นเนี่ย มันก็จะปรึ้มปรึ้มขึ้นมาใช่ไหมฮะ
พอ shift down ปล่อยคันเร่งก็มีพรึบพรึบ
พอ shift down ปึ๊บปึ๊บ
ครับ
ผมแอบมีคำถามในใจ เพราะว่าเนื่องด้วย
ครับ
ราคาคันเนี้ย
อ่า
แล้วผมก็แอบไปเห็น ซี แอล เอส ห้าสิบสาม
อ่า ซึ่งโอเคมันเป็นเครื่องยนต์เดียวกันกำลังเท่ากัน
อ่าใช่ผมก็เลยอยากจะรู้ว่า
โอเค
ความแตกต่างของมันมันมีอะไรบ้าง สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CarzaathailNad ครับ วันนี้อยู่กับผมต้น carzaa ครับ วันนี้ผมบอกว่าเป็นต้องบอกว่าเป็นคลิปพิเศษสุดๆนะครับ วันนี้เราจะพาไป test รถอ่า Mercedes Amg GT 53 นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับคุณช็อปนะครับ คุณช็อปครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
คุณช็อปเป็นผู้ฝึกสอนของ Mercedes-Benz Amg นะครับ เป็น technician เป็นผู้ที่ให้ความรู้แล้วก็เป็นนักขับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพาเราไปขับเจ้าคันนี้ดูนะครับ
ครับ
อ่าเริ่มต้นผมอยากให้คุณช็อปแนะนำหน่อยครับว่าคันนี้มีความพิเศษยังไงบ้าง
ก็ความพิเศษนะครับจริงๆสำหรับตัว
ครับ
Amg จี ที โฟร์ Door เนี่ย คือมันมันจริงๆ มันได้ ดี เอ็น เอ มาจากกลุ่ม จี ที เลยนะครับ ที่เห็นพวก จี ที เอส จี ที ซี จี ที อาร์ เนี่ยนะครับ ก็คือถ่ายทอด ดี เอ็น เอ มาเต็มๆนะครับ ก็คือได้เทคโนโลยีนะครับ จากในสนามแข่งแล้วก็เป็นเทคโนโลยีเดียวกันกับที่อยู่ในรถ High Performance แต่ถูกนะครับ ปรับปรุงอย่างที่เห็นคือให้รูปลักษณ์เนี่ยมันเป็นรถที่นะครับดูเป็นรถคูเป้เป็นรถครอบครัวนะครับเรียกว่าเป็น daily use ได้เลยนะนะครับใช้งานได้จริงทุกวันนะครับ เพราะว่าตัวรถมันก็สามารถปรับโหมดให้เหมาะกับการใช้งานเราได้
อืม
ถ้าจะเอานุ่มเขาก็นุ่มให้ได้
ครับ
จะเอา performance ก็คือเรียกได้เลย
ครับ คือแรงแน่นอนคันนี้
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
มานี่คือเป็นรถครอบครัวที่ได้ทั้งความแรงแล้วก็ความเป็นสปอร์ตได้เลย
ถูกต้อง ตามสถานการณ์เลยนะครับ นั่งกันหลายท่านเราก็ไปนุ่มๆหน่อยได้อ่าเราต้องการ performance เราก็เรียกได้เหมือนกัน
อ่า ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ย นี่คือนี่คือทรงของกระจังหน้าของเขาโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับนี่ในตระกูล เอ เอ็ม จีเนี่ยเป็นแนวตั้ง
ตระกูล ผมผมสังเกตดูนี่คือนี่ก็คือจะเป็นกระจังหน้าที่เป็นทรงของ Amg โดยเฉพาะของเขา
ถูกต้องถูกต้องครับ ก็คือเป็นดีไซน์คล้ายกับตัวตระกูล จี ที นะครับ
ครับ มาดูด้านข้างครับ ด้านข้างเนี่ย ผมเห็นล้อ ผมรู้สึกว่าล้อจะใหญ่กว่าปกติหรือว่าคันนี้หรือว่า
คือจริงๆต้องบอกว่าพอมันมาอยู่ในรถเนี่ยดูเหมือนอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่จริงๆมันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้ว
มันร้อยยี่สิบ
นะครับใช่นะครับหน้าหลังเลย
รู้สึกมันจะจะอ้วนหน่อยนะ
ใช่ใช่ครับ คือยางที่ให้มาก็คือโอเคเป็นยาง High Performance อยู่แล้วนะครับ
ครับ
เป็น Pilot Sport โฟร์ เอส แล้วก็แก้มยางสังเกตว่าเขาจะไม่ได้บางถ้าจะไปเทียบกับตัว
ครับ
ห้า ห้าสิบสาม อื่นๆ อย่างตัวตัว
ครับ
ซี แอล เอส พวกนั้นแก้มยางจะบาง อันนี้ก็คือจะหนาขึ้นมาหน่อยนึงเพื่อที่ว่า
ครับ เป็น
ให้เรื่องของความนุ่มนวลได้ด้วยนะครับ
อืม เพราะดูรถนี่นี่คือใหญ่
ต้องถูกต้องดูทรงรถเนี่ยคือแบบ
ผมผมเทียบผมเทียบง่ายๆ คู่คู่เขาคือ ซี แอล เอส ห้าสิบสาม ใช่ไหมฮะ
อ่าถ้าในในเรื่องของขนาดเครื่องยนต์อะไรเงี้ยอาจจะเท่ากันใช่ครับ
แต่ว่าคือมิติเขาจะใหญ่กว่าไหมครับตัวนี้
ถูกต้องคือเส้นสายมิติทรวดทรงเขาจะ
ดูดูใหญ่กว่า
อ่าใหญ่กว่านะครับ
นะฮะ
dynamic ดูจะมี dynamic มากกว่า
ดูด้านท้ายนะฮะผมผมชอบคันนี้คือชอบท้ายอ่ะ ชอบมากๆ
ครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านชอบก็คือตรงนี้เลยนะครับช่วงท้าย
คือมัน มันมันเหมือนมันเหมือนเป็น coupe ที่แบบ
ถูกต้อง
คูปพิเศษขึ้นมา
ถูกต้องเขาเป็น coupe เลยเป็น coupe ที่เป็นสี่ประตูใช่ครับ
coupe เลยใช่ไหม แล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จะจะไม่เหมือนรุ่นใหม่ๆของเขาซึ่งมันจะยาวใช่ไหมฮะอันนี้นี่จะยาวจะแปลกขึ้นมาอีก นี่คือ สัญลักษณ์ความโหด จี ที ห้าสิบสามนะครับ
ครับ
แล้วก็ ท่อนี่คือท่อคู่เลยอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ผมเห็นผมแอบเห็นตรงนี้
อ่าอันนี้ก็
ตรงนี้นี่ของของจริงไหมฮะขึ้นไหมฮะ
ของจริงครับก็คือขึ้นขึ้นทำงานตามความเร็วครับอ่าทำงานปรับอัตโนมัติตามความเร็วอยู่แล้ว
ขึ้นเลย ตัวนี้คือสปอยเลอร์หลังที่ปรับตามความเร็ว
ถูกต้องครับ
ผมนี่อยากจะลองละ
อ่า
รู้สึกว่าอยากจะลองละเดี๋ยวเราไปลองกันนะครับในในรถนะฮะ
เนาะ เราไปเลยดีกว่า นะครับอ่า
ก่อนที่เราจะไป test drive นะครับ ทางทีมงาน carzaa ก็ต้องขอขอบคุณทาง Pramas Auto Hut นะครับ ที่ให้ทางทีมงานได้มาถ่ายทำในคลิปนี้นะครับ ทาง Pramas Auto Hut นะครับศูนย์บริการตั้งอยู่บริเวณถนนเลียบด่วนรามอินทราต้องบอกว่าผมได้เดินทางมาครั้งแรกเนี่ยถึงกับประทับใจมากๆ ซึ่งโชว์รูมเนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆนะครับ ในชั้นหนึ่งเนี่ยมีรถเบนซ์เนี่ยครับจอดเรียงรายให้เพื่อนๆ สามารถเข้ามาชมกันได้แบบ ครบทุกรุ่นเลยนะครับมีพื้นที่ขนาดใหญ่มากๆ พอเดินขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับ ก็จะเป็นโชว์รูมของเขาเรียกว่ารถตระกูล Amg ทั้งหมดนะครับ มีทุกรุ่นเลยเพื่อนๆสามารถเข้ามานั่งชมดูรถจริงได้เลยนะครับ แต่ที่ผมชอบมากๆนะครับ ก็คือชั้นสองเนี่ยก็จะมีโซนกาแฟนะครับ กับโซนเกมนะครับ สามารถไปเล่นเกมแข่งรถกันได้ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านมาแถวนี้สามารถแวะเข้ามาได้เลยนะครับ มานั่งชิมกาแฟมานั่งคุยพูดคุยกันเล่นได้เลยนะครับทางศูนย์บริการเนี่ยมีนโยบายที่ต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมการขับรีวิวเจ้ารถคันนี้กันครับ ครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ภายในรถแล้ว เดี๋ยว
ครับผม
คุณชอบลองแนะนำให้หน่อยครับว่าตรงนี้
อ่า
เป็นยังไงบ้างภายในนะครับ
ก็สำหรับภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ล่าสุดแล้วนะครับแล้วก็ตรงบริเวณคอนโซลทั้งหมดเนี่ยเราก็จะเห็นถึงการผสมผสานนะครับของตัวรถที่เป็นรถรถเอ่อซีดานของ Mercedes-Benz อ่าที่เป็นจอเงี้ยยาวเลย
ครับ
แล้วก็เราสามารถ
ครับ
custom ได้หมดอย่างหน้าจอพวกนี้นะครับการแสดงสถานะต่างๆนะครับ
ครับ
สามารถเลือกได้หมดเลย เปลี่ยนตัวเรือนไมล์ต่างๆ เป็นแบบปกติแบบธรรมดาแบบสปอร์ตแบบซูเปอร์สปอร์ตนะครับก็มีหลายสไตล์ให้เลือกนะครับรวมถึงช่วงกลางตรงนี้ลงมานะครับหลายท่านอาจจะคุ้นๆว่ามันมาจากตระกูลจี
ครับ ดู มันมา
ที
ใช่มันเหมือนเลยนะ
นะครับอ่า จี ที เอส จี ที ซี จี ที อาร์ คือจะเป็นทรงนี้เลยนะครับ ก็เหมือนเป็นการเอามาผนวกรวมกันนะครับ แล้วมันก็ทำให้มันดูค่อนข้างค่อนข้างลงตัว
มันดู ดุมากนะ
ดูดุใช่ คือในในมุมคนขับเนี่ย
ดูแบบ
ถ้านั่งมุมผมเนี่ยคือทุกอย่างมันจะโอบล้อมนะครับ คือพร้อมให้เราใช้งานทั้งหมดเลย มันจะโอบล้อมคนขับทั้งหมดนะครับก็จะได้สไตล์นี้
ใช่เลย งั้นเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่า
โอเคครับ อันนี้ผมก็เดี๋ยวออกตัวมาเป็นโหมด Comfort อยู่แล้วกันเนาะเพราะมันค้างอยู่ที่
ครับ
Comfort แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆปรับแล้วก็ลองดูว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างนะครับ
ครับ ตัว comfort เวลาปรับเขาปรับที่ที่ปุ่มด้านนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอ่าคือในคอนโซลเนี่ยตรงกลางนะครับ พวกนี้จะเป็นเรื่องของการควบคุมนะครับ เกือบทั้งหมด ถ้าเราไม่ได้ควบคุมบนพวงมาลัยอย่างเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยทำบนพวงมาลัยได้ แต่มากดตรงนี้ได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ระบบ auto start stop นะครับ หางหลังจะยกขึ้นยกลง แต่ปกติเขาทำงานอัตโนมัติอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับ ส่วนเรื่องโหมดการควบคุมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ที่เห็นตัว C นี่ก็คือย่อจาก Comfort อ่าเราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้
ครับผม
ตรงนี้จะเป็น แอล ซี ดี ทั้งหมดเขาก็จะเปลี่ยนแปลงไปตาม
อ๋อ เป็นจอแอล
การทำงานใช่ครับ
ซี ดี เลย
เป็นจอ แอล ซี ดี เลย
อ๋อ
อย่างตรงเนี้ยถ้าเราเปลี่ยนเราก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยครับ เห็นไหม
อ่า เป็น S
มันเปลี่ยนตามเลยอย่างนี้เลยนะครับล้ำมากใช่
โอ้โหล้ำมาก แล้วจอด้านนี้ก็เปลี่ยนด้วย
ถูกต้องคือด้านบนก็เห็นคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องก้มลงมามองด้านล่างนะครับ
รู้สึกเหมือนแบบมันบึกบึนนะขับเวลานั่งคันนี้ ดูดูรูปทรงแล้วเนี่ย
อ่า
โอ้โหชอบมาก
ใช่ครับ พอเป็นโหมด Comfort นะครับ เราก็จะลองเรื่องของการใช้แบบ everyday use นะครับ เป็นรถแบบว่าใช้งานทุกวันใช้งานทั่วไป
ครับ
นะครับ ซึ่งก็เนี่ยช่วงเนี้ยที่ถนนมันมีรอยต่อมีความขรุขระของพื้นถนน
ครับ
นะครับ ก็จะเห็นว่าคือมันก็ทำได้นุ่มนวลเลย
นี่คือเป็นโหมดที่นุ่มนวลที่สุด
อ่าใช่ครับ
ที่เขาเซตมาแล้วให้
ถูกต้อง
อันนี้เขาแนะนำเป็นโหมดที่ไว้สำหรับใช้งาน
ใช้งานทุกวัน
ทุกวัน
อ่าถูกต้อง โดยเฉพาะขับในเมืองเนี่ยคือใช้โหมดนี้ได้เลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับ การตอบสนองเกียร์เครื่องยนต์คือมันจะทำมาเพื่อโอเคเน้นไปทางนุ่มนวลนะครับเราจะไม่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียดกับเรื่องคันเร่งมาก
ครับ
เพราะว่าถ้าไปสปอร์ต Sport Plus เนี่ยคันเร่งมันจะไวมากเลยนะครับ
ถ้าอย่างนี้ผมขับแล้วแล้วผมแบบกดทันทีอยากจะแรง มันก็แรงอยู่ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว ในสปอร์ต
โอ้กำลังจริงๆต้องบอกงี้ คือถ้าสมมุติเราขับแค่โหมด Comfort เนี่ย
comfort เนี่ย
คือกำลังมันเรียกว่าเกินจะพอดีกว่าสำหรับการใช้งานในเมืองนะครับ
อ๋อโอเค
เหลือเฟือบอกได้เลยว่าเหลือเฟือนะครับ คือที่เราต้องเปลี่ยนโหมดไปสปอร์ตหรือ Sport Plus เนี่ยสถานการณ์ส่วนใหญ่ก็คือโอเค เราเริ่มใช้ความเร็วมากขึ้นทางมันมีโค้ง
ครับ
อ่ามีโค้งคดเคี้ยวไปมา เราต้องการให้รถเนี่ยมันยึดเกาะถนนมากขึ้นนะครับเราก็จะไปโหมดพวกนี้
หมายความว่ากำลังไม่ได้ drop ลงไปมาก
ใช่ครับใช่กำลังเนี่ยยังเรียกว่าเท่าเดิมการตอบสนอง
แค่อาจอาจจะ เหมือนกับว่าตอบสนองแค่นั้นเองเกียร์ลากน้อยลงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ในโหมดสปอร์ต
อืม
Sport Plus พวงมาลัยนะครับ ไวขึ้น หนักขึ้น ช่วงล่างแน่นขึ้น เครื่องยนต์ตอบสนองไวขึ้น หมายความว่าเราแตะคันเร่งปุ๊บลงไปนิดเดียวเนี่ยมันพร้อมจะกระโดดเลยนะครับโดยเฉพาะใน
อืม
Sport Plus เนี่ยจะจะค่อนข้างไวมากอ่า
ครับ อ่ะต่อได้ครับ
อ่านะครับ ตอนนี้เราขึ้นมาบนทางด่วนแล้ว เดี๋ยวเราจะลองดูเรื่องความต่างทางด่วน
ปรับ
ตอนนี้เป็น Comfort อ่า
เป็น Comfort อ่า
คือจริงๆ โหมดตัวรถเนี่ยมันจะมีทั้งหมดให้เลือก ห้า ห้า ส่วนนะครับ แต่ที่เราจะใช้หลักๆก็คือ
ครับ
Comfort Sport Sport Plus
สปอร์ต ครับผม
อ่าอีกสอง ตัวเนี่ยมันจะมี Individual เพิ่มเข้ามา Individual คือเราสามารถที่จะผสม
ครับ
คืออยากได้เครื่องยนต์แบบสปอร์ตแต่ช่วงล่างฉันจะเอาแค่ Comfort ให้มันนุ่มนวลได้
ครับ
เรา customize เองได้แล้ว save ไว้นะครับนั่นคือ
ครับผม
Individual แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นเรื่องของ Slippery ก็คือเวลาที่เราใช้งานบนพื้นถนนที่มีความลื่นมาก
ครับ
อย่างเช่นฝนตกหนักเลยนะครับ
ครับ
ดูแล้วลื่นมากแน่ๆ แล้วเราต้องมีการใช้ความเร็ว เข้าในโหมดนี้ไว้เนี่ยตัวรถมันก็สั่งให้ระบบพวก อี เอส พี นะครับเตรียมพร้อมทำงานมันจะ sensitive กว่าเดิมหมายความว่า
ครับ
ถ้ารถเริ่มมีการลื่นไถลอะไรก็แล้วแต่มันก็จะควบคุมชะลอความเร็วรถให้นะครับ กระจายแรงให้เบรกให้
ครับ อืม
นะครับ มากกว่าปกติ
คือทำได้ครบป้องกันไว้หมดเลย
ถูกต้อง ถูกต้องคือถ้าอย่างเมืองนอกในโหมดนี้เขาก็จะไว้ขับในพื้นที่ที่มันสมมติว่าเป็นโคลนหรือว่าเป็นหิมะอย่างเงี้ย
ตรงนี้ ครับ
อาจจะใช้ตัว slippery นะครับ แต่บ้านเราก็เนี่ยแหละ Comfort Sport Sport Plus อ่ะเดี๋ยวลองเร่งดูสักหน่อยนะครับ
ลองเร่งดูแบบ comfort นะครับ
อ่าแบบ Comfort ที่ผมไม่ค่อยเร่งนะไม่ได้เหยียบเต็ม
ครับ
ก็จะเห็นว่าเนี่ยครับมันไปเรื่อยเลยนะครับ
มันก็ขึ้นนะ
เนี่ยไปเรื่อยเลยนะครับ
อ่า มันก็มันก็ไปของมันได้
แล้วนุ่มนวลนะครับสังเกตการเปลี่ยนเกียร์มันจะไม่มีการกระโชกโฮกฮากนะครับการใช้งานในรถเนี่ยเงียบเสียงท่อก็ไม่ไม่ดัง
ครับ ครับผม ครับ ก็คือนี่คือเสียงปกติไม่ได้มีเสียงเหมือนรถ
นะครับ ใช่
พิเศษอะไรขึ้นมา
ถูกต้องครับ ถูกต้องนะนี่ก็คือในส่วนของ Comfort
Comfort ครับ
ใช่ เดี๋ยวลองมาดู Sport Plus ไหม
Sport Sport Plus อ่าได้ครับ
นะลองเปลี่ยนเลยเนาะปึ๊บผมเลื่อนลงมาผ่านสปอร์ตไปสปอร์ตก็จะอีกระดับหนึ่งนะครับช่วงล่างแข็งขึ้นพวงมาลัยปรับนะครับแต่ Sport Plus
ครับผม ครับ ขอเป็น Sport Plus เลยดีกว่า
อ่าท่อไอเสียก็จะเปิดมีเสียงนี้ครับ
อ่า
สีแดงขึ้นมาลองเร่งดูอีกทีหนึ่งนะ
อืม นะครับ โอ้ เสียงมาเลย
เสียงมาเวลายกคันเร่ง
อืม
นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ
ครับ
เวลาเปลี่ยนเกียร์
อ่ามีเสียง
นะครับอ่าก็จะมีเสียงท่อ
มีเสียงท่อเหมือนเหมือน
นะครับใช่ เนี่ยก็จะมีตรงนี้เข้ามานะครับ
อ๋อมี มีแบบเขาเรียกว่าเหมือน backfire
อ่าใช่เป็นเล็กๆ
ที่ท่อ
คือกำลังดี
กำลังดี
นะครับ ใช่ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ผมคุยด้วยเขาจะประทับใจกับเสียงมาก
มันปึ้งพึ่งด้วยนะ
นะครับ มันใช่แล้วมัน
มันมีอะไรที่มัน
ถูกต้อง แล้วมันกำลังพอดีมันไม่ไม่มันไม่ดังไป คือมันดูผู้ดี
ครับ
นะครับ มันไม่ได้เงียบซะจนแบบโอ้ไม่มีอรรถรสอะไรเลย
อ่า
แล้วก็ไม่ได้ดังซะจนน่ารำคาญ
คือมันไหนลองลองอีกสักครั้งนะ
อ่าลองอันนี้เปลี่ยนเกียร์ขึ้นนะ
อืม ตอนเปลี่ยนเกียร์ขึ้นเนี่ย มันจะมีเสียงพรุ่ง
ปึ๊บปึ๊บใช่นะครับ อันนี้เวลาเปลี่ยนเกียร์ลงปุ๊บ
ครับ
นะครับก็จะมีปึ๊บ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 อ่า
อ่า ปุ๊บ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 มา ซึ่งมัน มันได้อารมณ์ขึ้นมานะ
ใช่ใช่มันก็จะได้ความเร้าใจเพิ่มขึ้น
ซึ่งเป็น Sport Plus เนี่ยมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเกียร์มืออยู่แล้วหรือว่าเป็นออโต้ได้
อ่าจริงๆมันเป็นออโต้ครับออโต้แต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนลงเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ
อ๋อ ครับ
สามารถที่จะเหมือนกับทำงานร่วมกันไปนะครับได้แต่ถ้าเราต้องการที่จะให้เขาเป็น manual แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
ไม่ต้องมาออโต้ไม่ต้องมาเปลี่ยนคือลากรอบได้เลยก็คือตรงนี้ครับ
เป็น setting
ตัว D เห็นไหม
ครับผม
อ่าผมกดลงไปหนึ่งทีปุ๊บกลายเป็นตัว M M คือ manual ละ
อ๋อ manual แล้ว
ตรงนี้คือเราต้องเปลี่ยนเองร้อยเปอร์เซ็นต์รถจะไม่เข้ามาเปลี่ยนให้เลย
ครับ ครับ
นะครับอ่าก็ลองดู ตัวรถนะครับเกียร์มีทั้งหมดแปด speed นะครับแปดเกียร์
เมื่อกี้นี่ได้ยินเสียงก็คือเขาเตือนเหรอครับ
ถูกต้องคือเขาจะคำนวณว่าถ้ารถเรามีความเร็วต่างกับรถคันหน้ามากๆแล้วมันเข้าไปใกล้อย่างเงี้ยเขาจะเตือนว่าเตรียมตัวเบรกนะ
อ๋อ ครับ ครับ
อ่า เพราะบางทีเราเผลอไปมองนู่นมองนี่หยิบน้ำดื่ม
ครับ
ไม่เห็นนะครับตัวนี้เขาก็เตือนก็ช่วยได้เยอะ
อืม
เนี่ยครับเขาก็ไหลไปเรื่อยๆใช่
อ๋อมีเซ็นเซอร์ดีนะไปมีเตือนมีอะไรบอกแล้วรถรถวิ่งความเร็วสูงนี่ดูนุ่มเลย
มันนิ่งมากคือผมลืมตัวทุกทีคือขับไปเนี่ยความรู้สึกผมเหมือนกับอยู่ประมาณแปดเก้าสิบแต่พอมาดูความเร็วอุ้ยไอ้ยา
มัน ไม่ไม่ ใช่ ไอ้ฮะมันเกินแล้วนะมันไปมันไปไกลเลยนะเมื่อกี้
ไปไปไกลแล้วใช่ไปไกลมากแล้วใช่ นะครับ <laughs> เพลินครับขับแล้วเพลินจริงๆใช่เพราะรถมันนิ่ง
<laughs> มัน มันเพลินนะ แล้วที่สำคัญเนี่ย
อาการเขานิ่งมาก
ผมขับรถสปอร์ตมาเนี่ยอย่าง จี ที อาร์ อย่างเงี้ย
ครับ
นิสสัน จี ที อาร์ เนี่ยมันอย่างนี้แต่ไอเนี้ย
อ่า
มันไม่ได้กระแทกอย่างนั้นมันก็คือ
ใช่ อย่างที่บอกคือ
เป็นรถ ปกติเลยอ่ะ
ต้องเป็นรถที่มีกำลังมีสมรรถนะที่เราใช้งานทุกวันได้เลยจริง
นะ แล้วขับแบบ ขับสนุกขับดูแล้วดูแล้ว เหยียบก็มา
ๆใช่ เพราะฉะนั้นใครที่มีครอบครัวนะครับแต่แอบอยากซิ่งคันนี้อาจจะได้รับการอนุมัติจากทางบ้านง่ายหน่อยนะเพราะนั่งแล้วเออมันก็ยังสบายรูปทรงมันก็ดูแบบเออดูหรูหราใหญ่โตนะครับแต่แอบแรงนะครับบอกเลยว่าแรง
อ่า ใช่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  ใช่ ใช่ครับ
สมรรถนะดีมาก ตัวนี้ระบบ ช่วงล่างระบบขับเคลื่อนเนี่ยก็จัดมาให้เต็มนะครับก็คือมีมีระบบพวกเลี้ยวสี่ล้อมานะครับ
ครับผม อ๋อเลี้ยวสี่ล้อได้นะ
ใช่มีตัว โฟร์ เมติก Plus คือเขาสามารถกระจายแรงได้หมดเลยนะครับคือปกติรถขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย
ครับ
เขาสามารถแบ่งแรงไปล้อหน้าล้อหลังได้นิดหน่อยนะครับแต่ตัวนี้
ครับ
โฟร์ เมติก Plus เนี่ยสามารถทำได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแบ่งกำลังหน้าหลัง
ครับ
ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับถ้ามันอยู่ในสภาวะที่เป็นปกตินะครับคือเราขับเดินทางทั่วไปเขาถ่ายมาหลัง
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้
ครับ
นะครับทำให้มันไม่ต้องไปโหลดเรื่องของภาระเกียร์นะครับหรือการกินน้ำมัน
ครับ
มากขึ้นเขาจะสามารถปรับได้เองตามอัตโนมัติเลยเป็นอัตโนมัติเลย
ครับ
นะครับรวมถึงนอกจากกระจายแรงหน้าหลังได้แล้วซ้ายขวาได้ด้วย ซ้ายขวาทำงานตอนไหนก็คือเวลาที่เราเข้าโค้ง
ครับ
นะครับถ้าเราขับเร็วหรือรถมันเริ่มมีการลื่นไถลสมมติเราหักหลบอะไรก็แล้วแต่รถเขาคำนวณแล้วว่าเอ้ยมันเหวี่ยงอย่างเงี้ยท้ายมันจะมีการไถลมีการปัดแน่เขาก็จะถ่ายแรงระหว่างล้อซ้ายล้อขวาช่วยเพื่อดึงให้รถมันนิ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นบอกเลยตัว จี ที เนี่ยรถมันนิ่งมากนะครับตอนผมขับทดสอบในสนามเนี่ยคือพยายาม กระชากให้ท้ายมันปัดให้มันออก
ครับ
ส่วนรุ่นอื่นๆมันไม่ออกคือมันนิ่งแบบนิ่งนิ่งนิ่ง
คือคือมันพยายามช่วยเรา
ถูกต้องถูกต้องนะครับต้องบอกว่ามันฉลาดมากครับมาก
อืมรถมันฉลาด โอ้ต้องบอกว่ามันเป็นรถที่หายากด้วยนะ ผมไม่เห็นนะ ไม่ค่อยเห็น
อ่าไม่ค่อยเห็นวิ่งใช่ใช่คือมันจัดรถมันเป็นรถที่จัดอยู่ในกลุ่มพรีเมียมแหละคือเป็นรถ
ไม่ค่อยเห็นวิ่งใช่
จี ที นั่นแหละแต่เป็น จีทีสี่
จี ทีคือ
ประตูนะครับ
ซึ่งเป็นรถของ Amg ที่มาจากโรงงานเลยไหมครับตัวนี้
ใช่ครับใช่ครับอ่าจากโรงงานเลยคือมันต้องบอกว่ามันได้
อืม
ดี เอ็น เอ มาจากพวกตระกูล จี ที เต็มๆ ที่เราเห็นเป็นตัว สอง ประตูพวก จี ที อาร์ จี ที เอส นะครับแต่ว่าโอเคมาทำให้มันเป็น
ครับ
สี่ ประตูเพื่อที่ว่าเราจะสามารถใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันได้
ใช่นี่มันดูทั้งหลังก็นั่งได้สี่ที่
ดีครับ คือเห็นหลังคาลาดๆอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
คือมันสามารถที่จะนั่งเราไม่ไม่ติดศีรษะ headroom ค่อนข้างเยอะมาก
ครับ นี่ก็มีซันรูฟมี
นะครับ ใช่
นะเปิด
นะครับมีมุมรู้เปิดได้เปิดแค่นี้ก็ได้หรือจะยกออกเลยก็ได้นะครับสไลด์ออกเลย
โอ้โหเปิดได้ ครับ
อันนี้เดี๋ยวเรายังไงสลับกันไหมลองสลับไหม
ฮะ เดี๋ยวผมสลับเดี๋ยวผมจะลองขับบ้างนะอยากอยากลองดู
เนาะ อ่า ลองดูว่าไอ้ที่ผมขับมาแล้วผมพูดพูดเนี่ยรู้สึกเหมือนกันไหม
ครับ
เดี๋ยวลองดู
อ่าใช่เดี๋ยวลองดูครับ
นะครับโอเค
ครับอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเรา
โอเค
เรามาลองขับกันดู
ได้ครับลองได้เลยเดี๋ยวแล้วก็เนี่ยขึ้นทางด่วนก็ได้
อ่ะเริ่มต้นก่อนเลยผมงงละ
ตอนนี้
ตรงไหน
โหมดเราอยู่ใน Sport Plus อยู่เกียร์เป็น
ครับผม
manual นะครับ เดี๋ยวเราปรับคืนเป็นเหมือนเหมือนเดิมอ่าดันขึ้นไปจนเป็นตัว
ผมปรับเป็น
C นะครับมองจากบนนี้ได้เลยเนี่ยอ่าเราก็จะเห็นที่หน้าจอนะครับ
C นะครับ ครับผม ที่ผมงงตอนนี้คือเกียร์
อ่าเกียร์ คือตอนนี้ปกติ Mercedes-Benz ทุกรุ่นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น C เป็น E นะครับ เกียร์จะไปอยู่ที่ก้านด้านขวาถูกไหมอ่าแต่ในตระกูล
ครับ เกียร์ตรงนี้ ฮะ
จี ที เนี่ยเกียร์เขาอยู่ตรงกลาง คันนี้ก็เหมือนกันมันเป็นหนึ่งใน
อ่ะโอเค
จี ที เพราะฉะนั้นเกียร์จะอยู่นี่
แอบแอบหาเกียร์ไม่เจอครับเพื่อนไอ้ปกติมันจะโยกนี้
นะครับ <laughs> นะครับ อ่าใช่ใช่ครับ
ผมก็อ่ะเกียร์อยู่ไหน อ๋ออยู่อยู่นี่โอเคก็
หายไปละ ใช่ครับย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็เหยียบเบรกแล้วดึงลงมาเท่านั้นเอง
เดิน ดึงลงมาไป
ดึงให้สุดอ่า
นะครับ โอเค อันนี้ก็คือ auto นะฮะ
ใช่ เกียร์ตรงนี้อ่ะก็กดคืนเป็นเกียร์ออโต้ธรรมดา
แล้วก็ parking อ๋อผมเห็นนิดนึงมี head up
Head up display ใช่
อ๋อแอบมี
นะครับ
ตัวนี้ช่วยด้วย
ตัว Head up display ก็จะมีเรื่องของความเร็วนะครับ วัดรอบเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์อาจจะมีเกียร์บอกด้วย
ตัวนี้เป็นแบบเหมือนพอเบาแล้วเครื่องเขาเขา stop auto ด้วยใช่ไหม
ใช่ก็คือตรงนี้ครับจะเป็น Auto Start Stop ใช่เราสามารถที่จะเปิดปิดได้
แอบ แอบประหยัด
ถูกต้องประหยัดประหยัด คือตัวเครื่องยนต์เนี่ยครับ นอกจากกำลังอะไรเยอะแยะแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับแรงม้า สี่ร้อยสามสิบห้า นะครับ คือเรียกว่าเหลือๆในเมืองแล้วมันยังมีเจ้าตัว อี คิว Boost มาช่วย ใช่ ซึ่ง อี คิว Boost เนี่ยมันเป็นพูดง่ายๆคือมันคือระบบไฮบริดนี่แหละแต่เขาไม่ได้เข้ามาเน้นในเรื่องความประหยัด
ครับ
เขามาเน้นเสริมแรงเข้าไปอีก
ก็คือช่วยออกตัวอย่างนี้หรือเปล่าครับ
เสริมสมรรถนะเข้าไปอีก
หรือว่า
ใช่ ช่วยในรอบเดินเบาเพื่อให้ประหยัดนะครับ ช่วยออกตัวช่วยในจังหวะที่เราเริ่มกดคันเร่งที่เทอร์โบมันยังไม่
นี่
boost เข้าไปที่เครื่องยนต์เพื่อให้มันตอบสนองได้ไว
นี่ นี่ผมขับเป็น comfort
comfort
ก็ก็ขับง่ายๆนะ ดูแบบธรรมดาธรรมดาดูแบบ
อ่าอ่า เป็นรถที่ขับง่ายครับ เป็นรถที่ขับง่าย
ขับพวงมาลัยดูขับง่ายๆแบบ มันก็คือรถเก๋งดีๆนี่เอง
ครับ
แต่ผมจะบอกว่าช่วงล่างมัน
มันดูแล้วมันไว้ใจได้ไหมมันแน่นใช่ครับ
มัน firm นะ มันแน่นนะโอ้แต่เผลอๆมา เผลอๆบอกว่ารถบ้านเมื่อกี้ขับ ความเร็วไปเลยนะครับ นี่ขนาดนี่ comfort อ่าผมลองกดดู อ่า ได้เลยความเร็ว
ครับ พอรถมันนิ่งเนี่ยคือเราไม่รู้เลยเราขับไปเพลินมากเลยว่าความเร็วมันไปเท่าไหร่แล้ว
ใช่ หันแอบหันมาดูความเร็วอีกทีตกใจ
<laughs> มาดู ครับ
ว่าเรา เออมันมันไปได้นะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะลอง
ลองเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนดู ครับ
Sport Plus อ่าก็เลื่อนลงมาสองทีตึ๊ดตึ๊ดดูที่หน้าจอได้เลยอ่าเรียบร้อย
สปอร์ต ปึ๊บ โอ้โห ความสปอร์ตมานะครับ
ลองดูคันเร่งอ่าลองแตะปุ๊บดูคือจะรู้สึกว่ามันตอบสนองไวขึ้นอ่ามาเลยนะครับเสียงท่อก็มาละ
โอ้โห โอ้โห เสียงท่อมาอารมณ์ อารมณ์คนละเรื่องเลย
พวงมาลัยนะครับถ้าถ้าเอ่อจับความรู้สึกดีน้ำหนักพวงมาลัยจะเพิ่มขึ้นแล้วก็พวงมาลัยจะไวขึ้นนิดนึง
ครับ จะ เพิ่มขึ้น แล้วเมื่อกี้ผมกดเท่าเดิมเพราะผมไม่รู้
นะครับพวงมาลัยจะไวขึ้น ครับ
รอบมันตีไปไปหกพันเลยนะเมื่อกี้เท่ากับผมกดธรรมดาตอนเนี้ย
มันตีเลยใช่ ครับ อ่า
โอ้โห
อ่าเสียงเร้าใจนะครับ
เสียงมาแบบปั๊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 บ อารมณ์มัน อารมณ์มันเปลี่ยน
ใช่ครับอารมณ์เปลี่ยนเลยครับ
เปลี่ยนเยอะเลย แล้วดึก โอ้ โอ้ มันครับ นี้ถ้าเกิดเราจะ manual ล่ะครับ
ถ้าจะ manual ใช่ไหมตรงนี้ครับกด
กดปึ๊บ
หนึ่งทีปุ๊บเป็นตัว M อันนี้คือ manual แล้วใช่เขาจะไม่เปลี่ยนเกียร์ให้ละเราต้องเปลี่ยนเอง
ขึ้นเป็นตัว M อ่าผม สมมติว่าอ่าตอนนี้เกียร์ห้า ผมจะถอนคันเร่ง แล้วก็ผมจะถอนถอน shift down ลง
อ่าก็กดด้านซ้ายนะครับ
ปึ๊บ เกียร์สี่โอ้ล่ารอบมาละสี่พันห้า
ใช่ อ่า
ถ้าจะถ้าจะเร่งก็เร่งไปเลยแล้วถ้าจะเปลี่ยนก็กดปึ๊บ
เร่งไปเลยครับ กดได้เลย เออแล้วเกียร์เขาไวมากเกียร์ไวมาก
ไว
กดแล้วมาเลย
พรึมพรึมพรึมเลย
ใช่ครับ
อุ๊ยอันนี้มันได้รถบ้านแล้วมันได้รถสปอร์ตไปในตัวนะ
ต้องในคันเดียว
แล้ว แล้วมัน น่ะ มา
อ่า
ถอน shift down มาเนี่ย
นี่หลังติดเบาะนะครับนี่หลังติดเบาะ
ติดบอก โอ้ แล้วที่สำคัญตอนที่มันเร่งถึง
<laughs>
redline อ่ะ หน้าจอมัน
ครับ มันมีเตือนใช่มันกระพริบเตือนใช่
กระพริบ แดงปิ๊บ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 เท่มากเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอให้ให้ดูได้ไหมฮะเนี่ย เนี่ยนะ ผมเกียร์สามนะ แล้วผม กดปื๊ด อุ้ย
อ่า
อุ้ย
นะครับ
อ่า เนี่ยมัน
เขาเตือนให้เราเปลี่ยนเกียร์
มันเปลี่ยนให้เราเปลี่ยนเกียร์ แล้วมัน
อ่า
ทั้งเสียงที่ ทั้ง shift ขึ้นเนี่ย มันก็จะปรึ้มปรึ้มขึ้นมาใช่ไหมฮะ
อ่า พอ shift down ปล่อยคันเร่งก็มีพรึบพรึบ
พอ shift down ปุ๊บปุ๊บ
ครับ
โหมันอารมณ์แบบ มันเพิ่มความสุขอ่ะ ผมว่ามันเพิ่มความสุข
ใช่
แต่ถ้าถ้าขับมาเป็นธรรมดาใช่ไหมครับ เดี๋ยวลองลองธรรมดา
ครับ อ่า นี่เป็นเกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้ธรรมดา มันก็เปลี่ยนให้เราเองอะนะฮะ
ใช่
โอ้ คือ อารมณ์มันก็มันมันเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าอยู่แค่เกียร์มันจะตามเราหรือเปล่าแค่นั้นเองใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับใช่ใช่
เอออันนี้อันนี้เจ๋งผมชอบมาก
แล้วเกียร์เขาค่อนข้างที่จะฉลาดคือเกียร์เยอะไม่พอแถมเขาเลือกเปลี่ยนจังหวะได้ค่อนข้างดีนะครับคือในโหมด
ครับ ครับ
Sport Plus เนี่ยเพราะว่าเอ่อผมได้ลองเอาไปทดสอบขับในสนามหลายรอบแล้วล่ะทั้งในพีระแล้วก็ทั้งบุรีรัมย์นะครับคือทั้งสนามเนี่ยไม่ต้องใช้ paddle shift เลยนะครับเข้าโค้งให้มันอยู่ที่เกียร์ออโต้ธรรมดาเนี่ยคือเขาเปลี่ยนล้อให้เราได้จังหวะ
คือ ฮะ
ดีมากๆคือค่อนข้างฉลาด
อ่ะเดี๋ยวผมขอลองกดอีกสักครั้งนะฮะ
นะครับ ไป
ปื๊ด โอ้ชิงเปลี่ยนก่อน โอ้
อ่า
โอ้ยเบรกอยู่เลยนี่ผมลอง โอ้โห ไม่รู้ว่าในคลิปจะได้ยินเสียง backfire แบบนี้หรือเปล่านะแต่ว่า
อ่า
ผมได้ยินชัด
ครับ
รู้สึกได้มันไม่ได้แบบดังเหมือนพวกซุปเปอร์คาร์แบบโหดๆอ่า
มันไม่ได้ดังจนแบบอ่าจนแบบบ่อยๆแล้วรำคาญไม่ใช่คือมันฟังได้เรื่อยๆ
หนกหนวกหู มันฟังได้เรื่อยๆมันฟังแบบมันมีมันมามันมาแบบจังหวะมันปั้งปั้งมาเนี่ยมัน
ครับ
มันเพราะเพราะแบบเออสนุกคือมันกลายเป็นเหมือนแบบรถรถคันนี้มัน ใช้ในชีวิตประจำวันได้รับครอบครัวได้ใช่ไหมครับแล้วก็
ถูกต้องครับ
ผมแอบมีคำถามในใจเพราะว่า เนื่องด้วย
ครับ
ราคา คันเนี้ยแล้วผมก็แอบไปเห็น
อ่า
ซี แอล เอส ห้าสิบสาม
อ่าซึ่งโอเคมันเป็นเครื่องยนต์เดียวกันกำลังเท่ากัน
อ่าใช่ผมก็เลยอยากจะรู้ว่า
โอเค
ความแตกต่างของมันมันมีอะไรบ้าง
นี่ลูกค้าเปรียบเทียบเยอะ คือต้องบอกงี้ว่า ซี แอล เอส มันเป็นรถที่ออกแบบให้ขับ
ครับ
โอเค เน้นเน้น performance เลย
ครับผม
เน้นดึงศักยภาพของตัวเครื่องยนต์ ห้าสิบสาม ออกมา แต่
ครับ
ในแง่การใช้งาน
ครับ
นะครับ ถ้าคุณต้องเอาไปรับลูกไปใส่คาร์ซีทมีเป็นครอบครัว
ครับ
อาจจะนะครับไม่ได้สะดวกสบายนัก
อ๋อ
ถ้าเทียบกับตัวนี้ ตัวนี้อย่างที่เห็นคือเมื่อกี้เราปรับ Comfort ปรับ Sport Plus คือมันต่างกันเยอะมาก
ใช่
คือ range การใช้งานมันกว้างกว่า
คือข้างหลังเนี่ยมันก็ใหญ่
ครับ พื้นที่ด้านหลังใหญ่กว่า
พื้นที่เก็บของใหญ่แล้วก็
อ่า
ในการปรับโหมดอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ได้ดีกว่า
ครับผม ใช่นะครับถูกต้อง
ความความ ความนุ่มนวลด้วยใช่ไหมครับ
ของนุ่มนวลด้วยครับ นุ่มนวลกว่าแน่นอน
อ๋อนุ่มนวลกว่า ซี แอล เอส ห้าสิบสาม
ใช่เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่า range การใช้งานมันกว้างกว่า คุณใช้งานกันเป็นครอบครัว มีคุณพ่อคุณแม่นั่งด้วยอย่างเงี้ย ได้ แต่ ซี แอล เอส พอนั่งแล้วมันก็จะโอเค มันจะมีความกระชับความแบบว่า กระแทกกระทั้นกว่าหน่อยหนึ่ง
คือเขาเซตเขาเซตให้ตัวนั้นมันดูสปอร์ตขึ้นดูดูเป็น
ถูกต้อง
character สปอร์ตกว่าคันนี้
เป็น character ของเขาถูกต้องครับ ถูกต้อง แล้วจริงๆมันทำได้ยากกว่าด้วยรถที่มี range การใช้งานกว้าง
ครับ
นั่นถึงเป็นเหตุผลว่าโอ้ทำไมราคามันถึงต่างกัน แล้วก็เรื่องของวัสดุ
ครับผม
ทั้งหมดนะครับ ภายในดีไซน์เนี่ยมันต่างกันหมดเลย
อ๋อตัวนี้ก็ดีไซน์คือ
ก็จะพรีเมียมกว่า
คือตัวเนี้ยต้องบอกว่า ดี เอ็น เอ มาจาก จี ที อาร์
ถูกต้อง ถูกต้องตระกูลจี
ตระกูล จี ทีมาละ
ที ใช่ มันคือหนึ่งในตระกูล จี ที
อ๋อมันก็คือเป็น
นะครับเพราะฉะนั้นมันคือ premium car
คลาสที่พรีเมียมกว่า
ถูกต้อง ถูกต้อง
ถ้าคุณเพื่อนๆต้องการความสุดก็คือคันนี้
ถูกต้องครับ ถ้าเอาความกว้างเลยคือใช้งานได้ทุกประเภททุกแบบ
ครับผม
ครับ
ถ้าเอาแบบ save งบในกระเป๋ายอมยอมยอมลงมาหน่อยนึง
อ่า ครับความสะดวกสบายอาจจะน้อยลงหน่อยอ่า
ก็ น้อยลงมาหน่อย ซี แอล เอส ห้าสิบสามก็เป็นตัวเลือก
ก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่คุ้มค่าคุ้มราคาเหมือนกัน
เพราะราคาห่างกันเกือบสี่ล้าน
ใช่ ถูกต้องครับ ถูกต้อง
สี่ห้าล้านนะครับนะฮะ ผม ก็ต้องบอกอย่างแล้วถ้าไม่ใช่ถ้าราคาไม่ใช่ตัวเลือกก็คันนี้ แล้วก็ความแรงก็คงไม่ได้แตกต่างกันมากใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ performance เนี่ยคือ
performance ไม่ต่างกันมาก
ไม่ไม่ไม่ต่างครับ
นี่คือต้องบอกก่อนว่าวันนี้เรามาคุยกับครูฝึกเลย เป็นคนที่ test มือ test ของ Amg เลยนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ข้อมูลที่ได้เนี่ย มันคือข้อมูลที่ผ่านการขับระดับอาจารย์มาแล้ว
อ่าหลักๆก็คือหลักๆก็คือเราเลือกตามตามจุดประสงค์การใช้งาน
ก็ ครับผม
ของเรานะครับผมให้เอ่อเรื่องของความเห็นด้าน performance ได้แต่ว่าคนขับหรือว่าลูกค้าเนี่ยที่ซื้อไปก็ไม่ได้เน้น performance กันทุกคน
ครับผม
นะครับอย่างคันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็คือเป็นลูกค้าที่มีครอบครัวแหละ
ครับ
ก็จะมามองคันนี้ก็จะไม่มอง ซี แอล เอส เลย อ่าเขาก็จะมาแบบต้องคันนี้เท่านั้นใส่คาร์ซีทได้พาลูกนั่งได้ครอบครัวนั่งได้นะครับก็จะเป็นอย่างนั้น
อืม มันก็มันก็จะเป็นสุดท้ายเนี่ยท่านเพื่อนๆเนี่ยก็จะเป็นคนตอบโจทย์เองว่า
ถูกต้อง
มาลองขับมาลองดูว่าชอบแบบไหน
อ่าแบบไหนเหมาะกับการใช้งานของเรา
เหมาะกับเรา แบบไหนที่เราไหวทั้งราคาทั้ง
ครับ อ่า
ทุกๆอย่างนะครับ
ครับผม
โดยรวมนะครับสำหรับวันนี้เราก็ ต้องขอขอบคุณ คุณช็อปมากพี่ช็อปนะฮะวันนี้ขอบคุณมากๆครับผม
ก็ออกครับยินดีครับ <laughs> ครับสวัสดีครับ
สำหรับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ที่สนใจรถเนี่ยก็อย่าลืมมาลองมาแวะมาที่ที่โชว์รูมของ
อ่าของทาง
Primus
Primus นะครับ
Primus นะครับ แล้วก็สำหรับยังไงท้ายคลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทีมงาน
ครับ
carzaa นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ